สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง 90 Min Channel นะครับผมก็เมื่อวานก็ต้องขออภัยด้วยติดธุระด่วนนิดนึงนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับบอลเต็งวันนี้นะครับไปกันที่เซกุนดาสเปนคู่ระหว่างเรอัลโอเบโดเจอกับอัลเมเรียนะครับเรอัลโอเบโดนะครับผมเล่นในบ้านตัวเองต่อด้วยราคาปอปานะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อเดือน1ปี 2020 ที่ผ่านมานะครับเล่นในบ้านของอัลเมเรียก็ เป็นทางฝั่งของอัลเมเรียชนะไป2-0นะครับ จากสถิติที่เจอกันมา 10 เกมเป็นทางฝั่ง ทั้ง 2 ทีมนะครับผมต่างฝ่ายต่างชนะ 4 เกมแล้วก็อีก 2 เกมเสมอกันไปนะครับเกมล่าสุดของโอเบโดนะครับผมไปเยือนลูโก้ก็เสมอกันไป0-0นะครับ โดยรวมแล้วนะครับเกมในลีกของเรอัลโอเบโดเนี่ย 5 เกมล่าสุดทั้งเหย้าและเยือนยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ถือว่า มีผลงานที่ดีขึ้นนะครับสำหรับเรอัลโอเบโด เกมในบ้านของโอเบโดนะครับ 5 เกมล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับก็ถือว่ายังมีเสมอมีแพ้เยอะกว่าจะเก็บชัยชนะในบ้านด้วยนะครับสำหรับโอเบโดวันนี้ต่อด้วยราคาปอป่านะครับ นัดหน้าทางฝั่งของเรอัลโอเบโดจะต้องต้อนรับการมาเยือนของอัลคอร์คอน ไปดูทางฝั่งของทีมเยือนอย่างอัลเมเรียกันบ้างนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะทางฝั่งของเตเนริเฟ่ไป2-0นะครับ ซึ่งเกมของอัลเมเรียนะครับผมทั้งเหย้าและเยือนนะครับประมาณสัก9 เกมติดแล้วยังไม่แพ้ใครเลยสำหรับอัลเมเรียนะครับผมถือว่าทำได้ดีกว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับ สถิติเกมนอกบ้านของอัลเมเรียชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ 4 เกมล่าสุดยัง ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 4 เกมรวดเลยกับการไปเยือนนะครับ นัดหน้าอัลเมเรียจะต้องต้อนรับการไปเยือนของมายอร์กา ไปดูในส่วนของตารางกันบ้างนะครับผม เจ้าบ้านอย่างเรอัลโอเบโดนะครับเตะไปแล้ว 14 เกมชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 4 มีอยู่ 18 แต้ม อยู่อันดับที่ 13 ของตารางจาก 22 ทีมนะครับส่วนอัลเมเรียนะครับเตะไปแล้ว 13 เกมชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 26 แต้ม อยู่อันดับ 5 ของตารางนะครับตามหลังอันดับ 1 อยู่ 3 แต้มเท่านั้นนะครับก็ถือว่านะครับ ทางฝั่งของแล้ว โทษทีนะครับอัลเมเรียนะครับก็ ยังมีโอกาสนะครับผมที่จะไต่เต้าไปอยู่อันดับ 2 อันดับ 1 ได้ด้วยนะครับก็วันนี้ บวกอยู่ราคาปอปานะครับเชื่อว่าวันนี้อัลเมเรียไปเยือนไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมเยือนไปนะครับ เชียร์ไปอัลเมเรียนะครับ ส่วนสกอร์ สูง 2 ลูก โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ